สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คือคลิป Pick a card ฉบับสั้นๆนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเพื่อนๆคืออะไรนะคะ น้ำก็จะมาแบบสั้นๆได้ใจความนะคะ ตัวเลือกเนาะมีทั้งหมดสามตัวเลือกนะคะเพื่อนๆ อ่ะกองที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นแหวนผีเสื้อนะคะ อืม กล้องไม่โฟกัสนะคะ อ้าว กล้อง อ่ะแหวนผีเสื้อนะคะ เดี๋ยวน้ำจะขอ อ่ะโอเค อันนี้เป็นกองที่สองนะคะ เป็นแหวน แหวนหยกนะคะ แหวนหยก กองที่สามนะคะก็คือ แหวนแบบดอกไม้ไทยๆนะคะ เป็นเหมือนกับ เงินนะคะ แหวนเงินรูปดอกไม้ เพื่อนๆชอบแหวนอะไรนะคะ ก็ไปเลือกแหวนนั้นได้เลย การดูเป็นการดูโดยรวมนะคะ มันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีๆกลับไปเท่านั้น เดี๋ยวน้ำจะเป็นเริ่มที่กองที่หนึ่งเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ ไหนดูซิว่า ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆนะคะ ที่เพื่อนๆจะได้รับคืออะไร ก่อนอื่นนะคะ ขอพลังงานของเพื่อนๆหน่อย คนที่มาเลือกกองนี้นะคะ อยู่ที่ลัคนาราศีใดบ้างนะคะ ขอห้าใบ ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ธาตุดินนะคะ โอ้ มาสามธาตุเลย ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำนะคะ ที่เด่นๆ ขอดูปาฏิหาริย์สิ่งดีๆของเพื่อนๆนะคะว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นคะ คิงไม้ เอ้ยไม่ใช่ราชา เอ้ยราชินีถือไม้ ว้าว อืม โอเค หากก่อนหน้านี้นะคะ แบบเพื่อนๆอยู่ในจุดที่กำลัง โฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะได้ทำนะคะ ไพ่บอกว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามา เป็นโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมี เหมือนกับสิ่งที่เรารอคอยอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย มันกำลังจะสำเร็จผลแล้วนะคะ เพื่อนๆกำลังจะได้รับสิ่งที่เพื่อนๆรอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์นะคะ โอกาสเนี้ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆ และช่วงนี้เพื่อนๆดูแบบมีเสน่ห์มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ ที่มาเลือกกองนี้นะคะ ดูมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ โอ้ย มีน้องแมวด้วย น่ารักนะคะ โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆที่รอคอย ไหนขอดูอีกสักแถวหนึ่งเนาะ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องใดอีก อืม ห้าถ้วย เก้าเหรียญ ห้าเหรียญ ใต้สำรับเป็น The High นะคะ โอเค อะไรที่เคยทำให้เรารู้สึกเศร้าใจนะคะ เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ย หรืออาจจะเป็นคนที่เราแบบ เคยรอคอยนะคะ น้ำรู้สึกว่า ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการแบบ ที่เพื่อนๆนะ ได้เจอกันกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเพื่อนๆ จะทำให้เพื่อนๆลืมความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นในอดีต เหมือนก่อนหน้านี้ เพื่อนๆอาจจะเคยเจอความรักที่ไม่สมหวัง เคยเสียใจ ไม่ว่าจะเคยผ่านอะไรมานะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ เขาจะทำให้เพื่อนๆเหมือนกับได้มองเห็นคุณค่าในตัวเอง เข้ามารักเพื่อนๆนะคะ และไพ่บอกให้เพื่อนๆนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองได้เลย เชื่อในเซนส์นะคะ หากเรารู้สึกเหมือนกับ เอ่อ เรากำลังจะได้เจอใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไพ่บอกว่าเพื่อนๆกำลังจะได้เจอแล้ว หลังจากที่ต้องทนเหงา อ่า โสดมานาน หรือแม้กระทั่งแบบ อาจจะไม่คิดเลยว่าจะมีใครเข้ามานะคะ แต่อีกไม่นานสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ คนดีๆจะเข้ามานะคะ เหมือนกับปาฏิหาริย์ ใครที่รอคอยโอกาสเรื่องงานนะคะ ก็จะได้ด้วย อืม ประมาณนี้นะคะ ขอมูฟไปกับกองที่สองเลยนะ วันนี้นะมาแบบสั้นๆนะคะ โอเค ใครที่ชอบ Pick a card อย่าลืมบอกน้ำด้วยนะคะ น้ำจะได้แบบมาทำให้เรื่อยๆเลย ต่อไปเป็นกองที่สองนะคะ เป็นแหวนหยกนะ สวยงามนะคะ ขอโทษที่กล้องไม่โฟกัสด้วยนะคะเพื่อนๆ น้ำพยายามปรับอยู่นะ โอเค อืม ไม่สวย ตั้งสวยๆ อ่ะ โอเค ก่อนอื่นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคนที่มาเลือกกองที่สองเนี่ย อยู่ลัคนาราศีใดนะคะ ที่เด่นๆ ถ้าไม่มีลัคนาราศีถามว่าดูได้ไหม ดูได้นะคะ ขอให้รับแต่สิ่งดีๆกลับไปเท่านั้น อ่า ธาตุลมมาอีกแล้วนะคะ เมถุนตุลกุม มีน อันนี้เป็นธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู กันพฤษภมังกรนะคะ ที่เด่นๆ โอเค เมถุนตุลกุมนะคะ มีน เมษสิงห์ธนู กันพฤษภมังกรนะคะ น้ำขอดูหน่อยนะคะ ว่าปาฏิหาริย์สิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ว้าว ดูสิ กล้องไม่โฟกัส โชคชะตาของคนกองที่สองนะคะ รู้สึกว่ากำลังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆของเพื่อนๆกองสองคืออะไรคะ ทำไมได้เหมือนคนกองที่หนึ่งเลยเนี่ย <laughs> อ๋อ โอเค ช่วงนี้แสดงว่าคนที่มาดูคลิปในวันนี้เนี่ย น่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่มีความแบบมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนเก่งนะคะ <laughs> ช่วงนี้มีเสน่ห์มาก แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยเหมือนกับจะได้เจอใครคนหนึ่งที่เป็น Soulmate นะคะ เพื่อนๆกองสองกำลังจะได้เจอคู่นะคะ หาก อ่า ตอนนี้โสดอยู่นะคะ แบบใครที่เพิ่งโสด หรือว่ากำลังจะโสด หรือว่าโสดมานานแล้วนะคะ เพื่อนๆกำลังจะได้เจอใครคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนๆ <laughs> คำทำนายคล้ายๆกองหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำขออีกแถวหนึ่งเนาะ เก้าดาบนะคะ ว้าว โอเค ความสำเร็จนะคะ โอเค อืม ใครที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน มีการรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ในเวลานี้นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน หรือกำลังอยู่ในจุดที่ต่อสู้กับชีวิตนะคะ เพื่อนๆจะสามารถนะเนี่ยเอาชนะได้นะคะ จะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ เหมือนจะได้รับมงนะคะ มงกุฎ กำลังจะลงเพื่อนๆกองที่สองนะคะ กองที่หนึ่งกับคำทำนายคล้ายกันมากเลยนะคะ แต่มันต่างกันตรงที่ อ่า น้ำรู้สึกว่ากองที่สองเนี่ยจะเด่นไปในเรื่องของการเงินการงานประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้เจอใครคนหนึ่งนะคะ สิ่งที่รอคอยอะค่ะเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ถ้ารออะไรอยู่นะคะ เพื่อนๆจะได้รับ ไม่ต้องเครียดนะคะ ปรับ energy ให้เราแบบ อ่า มีความสมดุลในพลังงานของเรานะคะ หรืออะไรที่เคยทำให้เราเครียด เคยทำให้เรารู้สึกเสียใจนะคะ เดี๋ยวมันจะผ่านไป เพื่อนๆจะเอาชนะมันได้ และได้รับสิ่งที่เพื่อนๆรอคอยนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้มาแบบสั้นๆเนาะ ใครที่ชอบ Pick a card นะคะ บอกน้ำได้ เดี๋ยวน้ำจะมาทำให้เล่นกันอีกนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวน้ำ move ไปกับเพื่อนๆกองที่สามเลยนะคะ อ่ะ สำหรับคนที่เลือก แหวนดอกไม้สีเงินนันนี้นะคะ สวยมาก ขอโทษนะคะที่กล้องไม่ชอบโฟกัสเนาะ เดี๋ยวน้ำจะไปแก้ไขตรงนี้ใหม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คลัคนาราศีของคนกองที่สามกัน ถ้าไม่มีก็ดูได้นะคะเพื่อนๆ ขอล้างไพ่นิดหนึ่ง โอเค ขอลัคนาราศีของคนกองที่สามค่ะ ที่เด่นๆ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู อ่ะ ไฟ พฤษภกรกฎนะคะ แล้วก็มีน โอเค ดาวจันทร์นะคะ โอเค ใครที่มีดาวจันทร์ก็ดูได้นะ เมษสิงห์ธนูนะคะ พฤษภกรกฎมีนนะคะ ที่เด่นๆ มา เดี๋ยวเรามาดูปาฏิหาริย์สิ่งดีๆนะคะ ของเพื่อนๆกองที่สามกันหน่อย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นคะ เรื่องราวดีๆ The Sun โอ้โห <laughs> เป็นกองแรกนะคะ ที่ได้กระดิ่งจากน้ำนะคะ The Sun มาก็แบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย สมหวัง โอ้โห ไพ่สวยมากเลยนะคะ กองที่สาม เพื่อนๆจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิต เนี่ย เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่แบบ เอ่ อ มีเหตุมีผลนะคะ เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ แล้วก็ จริงจังเวลาทำอะไรเนี่ย น้ำรู้สึกว่าเพื่อนๆจริงจังนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียด เป็นคนยุติธรรมด้วยนะคะ ไม่เคยเอาเปรียบใคร คือชอบอะไรที่มันเท่าเทียมอะค่ะ เพื่อนๆมักจะทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ ยึดมั่นในอุดมการณ์มากๆ และสิ่งเหล่านั้นนะจะกลับมาตอบแทนเพื่อนๆ ทั้งเรื่องของการเงินนะคะ อะไรที่เพื่อนๆปรารถนาไว้เนี่ย ไพ่บอกเพื่อนๆจะสมหวังนะ มันจะทำให้เพื่อนๆแฮปปี้นะคะ และเป็นสิ่งที่ดีที่สุดด้วยที่จะเข้ามา อืม อิดเบาๆนะคะ อิดเบาๆ <laughs> อ่ะ ขออีกแถวหนึ่งนะคะ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆค่ะ อ่ะ เจ็ดไม้นะคะ การพยายาม สี่ดาบ สองดาบนะคะ โอเค The Devil เรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเคยกวนใจเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะมาจากผู้คน มาจากสถานการณ์รอบตัวนะคะ ที่วุ่นวาย ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดมาก ตัดสินใจไม่ได้นะคะ มันเหมือนกับเพื่อนๆเป็นคนที่สู้ชีวิตเหมือนกันนะคะ และแบบชอบเจออะไรที่แบบชีวิตสู้กลับอะไรแบบนี้ <laughs> เพื่อนๆอาจจะอยากพักผ่อนนะคะ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆเนี่ย เดี๋ยวทุกอย่างที่เพื่อนๆได้เจอนะคะ มันจะคลี่คลาย เพื่อนๆจะเห็นทางออก คนที่เคย toxic หรือว่าคนที่เคยทำให้เพื่อนๆไม่สบายใจนะคะ เหมือนโชคชะตาเนี่ยจะกันออกไป เพื่อนๆจะได้มีเวลาพักผ่อน มีเวลาได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ จะได้รับความยุติธรรม อะไรที่เคยแบบไม่เท่าเทียม ไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ เพื่อนๆจะได้รับ โอกาสดีๆ สิ่งดีๆนะคะ จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกองที่สามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่น้ำมองว่ามีไพ่ Major Arcana นะคะ ยังไงก็สมหวัง มันจะคลี่คลายนะคะเพื่อนๆ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อืม ไพ่บอกไม่ต้องสนใจอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะ ปล่อยมันไป พยายาม balance อารมณ์ของเรา ปรับสมดุลนะคะ แล้วเดี๋ยวปาฏิหาริย์สิ่งดีๆเนี่ย ก็คือเพื่อนๆจะได้รับในสิ่งที่คู่ควรกับเพื่อนๆแน่นอน โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ สั้นๆนะคะ สำหรับ topic ในวันนี้ ขอให้ทุกๆกองนะคะ มีความสุขสมหวังในทุกเรื่องที่ปรารถนา มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเลยนะคะ หากใครที่ชอบ Pick a card นะคะ สามารถบอกน้ำได้นะ น้ำจะได้กลับมาทำให้เล่นกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย